ตามครับ
มื้อนี้ หลวงพ่อว่า ให้ไปขอโชคกับ เสาหลักเมือง
ภูมิ
โบราณ 2,000 กว่าปีมา
แม่นไอ้ศาลหลักเมืองเพิ่นละ เพราะว่ามันเป็นเมืองเก่ามัน2,000กว่าปีมาแล้ว search เข้าไปเบิ่งได้เลยนะ YouTube มันพร้อมกันกับ อหย่างกับของร้อยเอ็ดแหม
2,000 กว่าปีบ่ครับด้วย
แม่น
ประธานาดุลบ่
ท้าวดีท้าวดีแหม
โอ้ โห พูดน่ะรุ่นท้าวดีพุ่นท้าวดีพุ่นน่ะ
ยุค
แม่น
2,000 ปีก็
2,000 กว่าปีอ่ะ
นั่นล่ะ รุ่นของร้อยเอ็ดเขาพุ่นละ
ครับ
เอาเดี๋ยวป้ามื้อนี้เขาจะไปจุดธูปเอาบ่
แม่นเพิ่นมีเสาหลักเมืองอยู่
เอาธูป
ที่ไป
ให้หลวงพ่อเราไปเลือกให้
เอาให้หลวงพ่อเลือกให้เนาะ
หลวงพ่อเราเลือกธูปให้เนาะเราเห็นตัวใดบุ
เอาครับ
นี่ละ
โอ้
เอาเลือกสีม่วงบ่ที่นี่
เอาจับปรับเลยแล้ว
เอา
มา
เลือกสีม่วง
เห็นแตะโดนแล้วเห็นแตะจับมาผล
โอ้เราจ้องไว้แล้ว
โอ้จ้องตัวนี้เรื่องมาครับ
นี่
แม่น
เอาพี่น้องขอให้ธูปเล่มนี้ตรงกับรางวัลที่1ในงวดวันที่16 มิถุนายน
บ่ทันจุด
2568 นะครับ
บ่ทันจุดก็เลข3
น่ะ
เอา
เห็นแล้ว
เราว่าเราเห็นเลข3แล้วเพราะนั้นได้จุดเอา
อยู่ข้างบนนั่นน่ะข้างบนหัวมัน
โอ
จุดออก้มาแล้วที่เป็นเลข 3จังแล้วว่าบ่เดี๋ยว
อยู่ไสละบัดนี้
เลขธูป บ่เห็นตัวเลขนะครับแต่ว่าเรา
บ่เห็นแล้วท่านได้จุด
เห็นเป็นเลข3พอนะ
แต่ว่าเราว่าเป็นเลข3แล้วอัน
เดี๋ยวไปจุดก่อนนะครับทุกคน
8 8 8 1หรือ87นี่ล่ะเอาดูทางในนี่เบิ่งดูมันสิแม่นคำข่อยบ่
โอ
เอาเดี๋ยวไปจุด้เบิ่งก่อนว่าที่ออกมาตรงกันบ่
เอา หลวงพ่อเราว่า
ข่อย
81หรือ87เราเห็นเหรอ
นั่นล่ะแม่นถ้ามันตรงกับคำข่อยเว้าก็คือโอเคเลย
เมื่อกี้หลวงพ่อว่า ให้ผมไปซ่องตัวเลขอยู่ต้นมันตัวไหนก็ครับ
ฮะ
ต้นเคยออก80น่ะนะ
โอ้ต้นเคยออกกันบ่ครับ
อืม
แม่น
แล้วมีตัวเลขอยู่
แม่นแม่นอยู่แต่อยู่ในกลางเลข0หรือเลข8ละ
มันจะมีตัวเลขอีก
แม่น
เดี๋ยวไปซองเนื้อครับทุกคน
เดี๋ยวเขาจะไป หลักเมืองนะครับ
มันสิแม่นคำข่อย ว่าบ่
ครับ
มี8กับ1นะกับ7นะ เออคืออยู่ดิ
ครับก็ถือว่าเป็น ภูมิ
พูดต้นเอ็นพุ่นน่ะต้นเอ็นน่ะนะ
2,000 ปีก็ว่าได้เนาะ
ยางลงไปพุ่นน่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยว
พูดต้นเอ็นพุ่นน่ะ
มื้อนี้มาแล้วจังไหนก็ต้องไปขอละเพราะว่าหน่อยคนที่จะหู้จักสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นวั
นั่นละต้นนั่นละ ต้นนึงเขาตัดออกนะ
ด เก่าตั้งแต่สมัย 2,000 ปีนะครับจนว่า
เอา ถูกต้นนั่นละ
หลวงปู่ที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นบอกว่า แต่ศาสตร์ก่อนเพิ่นเป็น เจ้าเมืองอยู่นี่นะครับแล้วศาสตร์นี้เพิ่นก็ เป็นพระเนาะมาบวชอยู่ตรงนี้นี่ครับ ถึงแล้วครับนี่ครับเป็นหลักเมืองนะครับอันเก่าแก่อีหลีเนาะครับเนาะ หลวงพ่อของหันเราบอกว่า เป็น ยุคอย่างทลาวดีพุ่น 2,000 ปีเดี๋ยวเขาจะจุดขอตรงนี้แล้วพี่น้องอ่ะ เพราะว่า หลวงพ่อเลือกธูปให้แล้ว แต่เบิ้งมันสิตรงกับที่หลวงพ่อบอกบ่ ว่า เลือกธูปให้แล้วนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งตรงนี้หน่อยหนึงเนาะ เดี๋ยวจุดธูปไว้ก่อนเนาะค่อยเบิ้งค่อยบอกเรื่องประวัติเรื่องเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยหนึงแต่ว่าเห็นหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องประวัติเรื่องเล่าก็ให้ search เข้าไปเบิ้งใน Google ได้เนาะ เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บหนึงนะครับเดี๋ยวจุดธูปไว้ จุดแล้วเก็บ ปักไว้ใส่เนาะนี่เนาะ นี่ครับ เป็นสถานที่ เก่าแก่เนาะ หน่อยคนที่จะหูจักตรงนี้เนาะ ถ้า search เข้าไปใน Google นะครับก็ search คำว่า เมืองฝางเนาะเมืองฝาง บ้านเมืองฝางยังสี่ก็ได้ครับ โอ้แต่ว่ามันก็จักสิไปขึ้นยังไงเนาะ search เดี๋ยวจุดหน่อยจุดธูปอยู่ด้วยครับเดี๋ยวช่วงที่จุดธูปนี่พี่น้อง ก็ search เข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าวัดป่าเมืองฝางยังสี่ก็ได้เนาะก็จะมีประวัตินะครับ ก็จะมีประวัติ แต่ว่าหลวงพ่อบอกว่า ยุค 2,000 ปีนะครับ นี่เป็นหลักเมืองนะครับแต่ก่อนนี่เป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองเก่าเป็นวัดเก่า สถานที่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มี หลวงปู่มาอยู่นะครับ มาจำ วัดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจุดแล้วครับ เดี๋ยวจุดแล้วเราจะไปปักไว้ตรงไหน บ่านี่มีหม่องปักบ่ล่ะเหรอ ปักเขาบ่น่ะมีแต่หินอันนั้นตัวนี้
เสาหลักเมืองโบราณ 2,000 กว่าปี
ไฟไหม้มือ โอ้โอ้โอ้พี่น้องไฟไหม้มือ ปัดคือห่อนแท้ ไฟแช็กไฟแช็กจุดโดนหล่อหัวเพิ่นห่อน เดี๋ยวนะ นี่ครับเป็นหลักเมืองเป็นหินศิลาแลงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิหาหม่องปักก่อนบัดนี้ หาที่ปักก่อนในช่วงที่เฮาจุดธูปปักไว้แล้วเนาะแอดก็จะพาเดินชมสถานที่นะครับ ปักหม่องนี้หม่องพอปักได้บ่นี่
อยู่ว่าล่ะโลมดิ เป็นก้อนหินนะ
โอ้เหมาะเลยพี่น้อง ปักนี่ละปักแล้วครับนี่ ปักเรียบร้อยนะครับ นี่ธูปสีม่วง ธูปสีม่วงนะครับจุดไปแล้วนะครับจุดไปแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งเห็นหลวงพ่อบอกว่า มีตัวเลขอยู่ที่ต้นไม้ งวดที่มันออก80นะครับพี่น้องแอดเคยมาตำ แต่โดนแล้วเนาะก็ได้ ตัวเลขไป พี่น้องเลขออก08อีหลีเนาะ ยังอยู่บ่ เราบอกว่ายังมีตัวเลขอยู่ ให้เบิ้งดีๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเลขธูปนะครับไปเบิ้งเลขธูปทั่วจำไม่เบิดเนาะแอดแต่พามาเบิ้งนี่ครับ เอาพี่น้อง มานี่ แต่ก่อนนี่วาย คักเลยครับต้นไม้ต้นนี้ ถือกันเบิดบ้านเบิดเมืองตอนแอดมินมาถ่ายทำตอนนั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ แอดบ่ฮู้เด้อตัวเลขให้พี่น้องส่องเบิ่งเอานี่ครับ อันนี้อยู่แต่โดนแล้วนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจากธรรมชาติ แต่ว่าตัวเลขนี่ เมื่อกี้หลวงปู่บอกว่า เลขมันอยู่ตรงกลาง อยู่ไสล่ะตรงกลาง พี่น้องเบิ่งเอาเองเด้ออันนี้แอดบ่เห็นเนาะ อ่ะเพื่อเป็นบุญเป็น โชค ช่วงที่เขาล้อเลขธูปนะครับจุดขอภูมิ 2,000 ปี ภูมิ วัดป่าเมืองฝาง เดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งเลขธูปกันเนาะ เดี๋ยวแอดจะตัดภาพไปเลยตอนนี้กะ ส่องหมองนี้ให้พี่น้องเบิ้งก่อนนะครับส่องตรงนี้ให้พี่น้องเบิ้งก่อน อ่ะพี่น้อง แคปไปเบิ้งนะครับแคปไปเบิ้งเราว่าเห็นมีตัวเลขบ่เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เพิ่นเคยให้โชคมาแล้วนะครับ08นะครับตรงๆเลย อ่ะเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับนี่ครับโอ้ภูมิ เป็นภูมิ อยู่กลาง โคกกลางป่าเลยนะครับแต่ก่อนเพิ่นบอกว่าเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า ตามประวัตินี่ น่าจะบอกว่ามีเกิดโรคหานะครับโรคระบาดนะครับ ที่นี่ชาวบ้านก็เลยย้ายอพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่หม่องอื่น ก็บ่ไปไกลหรอกครับอยู่ใกล้ๆนี่นะมีหมู่บ้านอยู่น่าจะเป็นหมู่บ้านนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเป็นเมืองเก่าอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันเดี๋ยวแอดจะตัดภาพไปเลยเนาะได้ตัวใดจังใดกะ บ่แน่หาเป็นโชคเป็นลาภเนาะ มีหม่องใด ว่า ดี มีตัวเลขโชคลาภเฮาก็ไปตามให้เนาะโอ้ต้นโพใหญ่ครับอยู่นี่ ต้นโพใหญ่ โอ้ต้นโพใหญ่ นี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นหลักเมืองนะครับ หลวงพ่อบอกว่าเป็นหลักเมือง อ่ะเดี๋ยวเราจะลุ้นเลขธูปกัน ตัดภาพไปเลยนะครับ เอาพี่น้อง ตัวแรกมาแล้ว8ตัวที่2น่าจะเป็น4ครับ8ตัวที่2 4อ่ะรอลุ้นตัวที่3เอาบัตรเนี่ยเอาบัตรเนี่ยพี่น้อง เอา8 4 5ก้อนหนานี่นะครับที่เขา ได้ถ่ายคลิปหลวงพ่อแลมโบ้ไปนะครับหลวงพ่อที่เลือกธูปให้นี่แหละครับ เพิ่นได้มา 845 มาจุดธูปอยู่ภูมิตรงนี้ ภูมิ 2,000 ปีนะครับ ภูมิ 2,000 ปีวัดป่าเมืองฝาง อัศจรรย์เลยพี่น้อง ได้ 845 ตรงกันเป๊ะเลย เอาพี่น้อง เพิ่นอาจจะให้ตัวนี้เนาะ จังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาด้วยครับเด้อ เอา 845 นะครับ 845 แอดบ่ได้เขียนให้เบิ่งนะครับ บ่ได้เขียนให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ในนี่ชัดเจน ก็ไปตัดเอานะครับ ไปตัดเอา 845 นะครับ ขอโชคที่วัดป่าเมืองฝางนะครับ ภูมิ 2,000 ปีนะครับ ขออยู่ที่หลักเมืองนะครับ หลักเมืองโบราณ วัดป่าเมืองฝางได้ 845 นะครับ อ่ะ ส่วนตัวเลขอยู่ต้นไม้พี่น้องก็เบิ่งเอาเองเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ จุดธูปที่ภูมิ 2,000 ปี วัดป่าเมืองฝางนะครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ตัวเลขนะครับ จากภูมิตรงนี้นะครับ นี่ครับ หลักเมืองวัดป่าเมืองฝาง ภูมิ 2,000 ปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับ สวัสดีครับ